พระหนุ่มไปตามพระอาจารย์ทำไมข่าวเขาบอกว่าท่านมีเขามีลูกมีเมียแล้วไปตาม บอกเมียมึงมีชู้กับคนขับรถแต่กูบอกมึงมึงเชื่อไหม เอานี่แสดงมึงฟังข่าวมึงอ่านข่าวมึงเสพข่าวสองปีกว่า นะมันเชื่อข่าวแสดงว่าข่าวนี่เป็นพ่อเป็นแม่มึงเหรอเขาบอกมึงนี่มึงเชื่อหมดใช่ไหม มึงไม่ได้เห็นมึงไม่ได้อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้ทุกวันกูรู้ เรารู้ของเราเมื่อเราอยู่ใกล้ท่าน ท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ท่านถูกกระทำโลกกระทำโลกกระนำแล้วก็นิ่งเหมือนเดิมแล้วก็บอกแล้ว เนี่ยจะตีแค่ไหนจะทุบยังไงท่านก็อยู่ท่านอย่างเงี้ยยิ้มตลอดท่านก็มีแต่ยิ้ม ให้อภัยเมตตาเจอใครท่านก็ให้ให้ทั้งธรรมะเป็นหลักธรรมของท่านในอายุท่านป่านนี้เจ็ดสิบกว่าท่านยังต้องมาพาโยมสวดมนต์เห็นไหม ให้กำลังใจโยมถ้าเป็นอาตมาพาสวดโยมก็ไม่ปลื้มใจท่านพระอาจารย์พาสวดท่านก็ยอมเหนื่อยถ้าขันท่านเห็นไหม วันนี้ก็ไปไป ไปทุกวันไม่มีวันไหนที่ท่านไม่โปรดคนไม่เมตตาไปถึงวัดที่พระยังไม่รู้เลยว่าพระอาจารย์จะไปท่านก็ไปแค่พี่โยมพี่ดีบอกว่าพระองค์นี้ปฏิบัติดี นิมนต์ท่านไปท่านก็ไป ไปองค์นั้นก็ปลื้มอกปลื้มใจแถมนิดหนึ่งองค์นั้นฝัน อาตมาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เมื่อเช้ามืดเมื่อเช้านี้ท่านฝันว่ามีพระมาหาท่านนี่ศรีวราเล่าให้ฟัง ผมไม่ได้อัดเทปไว้ มีพระองค์หนึ่งมาหาท่านมีแสงอยู่ที่ศีรษะ นะแล้ววันนี้พระอาจารย์ไปเยี่ยมท่านโยมก็คิดเอาเองแล้วกัน นะ ท่านไม่ธรรมดานะเออนี่ศรัทธาให้มันมั่นคงและอย่าเปลี่ยนแปลงไม่ต้องไปลบกับใครมันจะด่าจะว่าช่างมันแต่อย่าให้ได้ยิน เออมันจะด่าจะว่าเขาจะด่าจะว่าท่านยังไงไม่ต้องไปไปตอบไปเขาอยู่ให้ได้อยู่ให้ดีๆตอบแล้วมันเหนื่อย อยู่เฉยๆเออ อ้าวจบแล้วนะ ให้รักษาสุขภาพร่างกายนะอย่ารีบตายไปนะแล้วก็จะได้มาเจอท่านคราวหน้าคราวไหนอาตมาถ้ายังอยู่ก็เจอกันถ้าไม่อยู่ก็ต่างคนต่างไปเพราะต่างคนต่างมาก็ต่างคนต่างไปนะก็ขออนุโมทนาขอบคุณเจ้าภาพด้วยโดยเฉพาะ โยมพินีวุ่นวายจัดเตรียมสถานที่เอาพูดฝากไว้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยวมะรืนนี้ก็จะจากกันแล้วโยมพินีโยมสำลีทุกคนนะนะญาติโยมโยมจิ๋มระนองนี่อยากฟังอาตมาพูดมากชอบนะจะชอบอาตมาใส่เป็นชุดๆอย่างเงี้ยนะมาจากระนองอ้าวทุกคนนะแม่ครัวและผู้ติดตามที่ไม่ได้กล่าวนะก็ขอบคุณนะข้าวเม็ดน้ำหยด คณะสงฆ์ไม่เคยลืมอาตมาไม่ลืมบุญคุณที่โยมให้อาตมาให้ข้าวสักเม็ดน้ำสักหยดเป็นบุญคุณกตัญญูรู้คุณตอบแทนคุณก็ดูแลครูบาอาจารย์อะไรทำได้ก็ดูแลให้โยมได้กราบได้ไหว้ได้ฟังธรรมแล้วปฏิบัติตามคำที่ท่านสอนนะแค่นั้นก็ปลื้มใจแล้วอ้าวอายุวันโนสุขังพลังนะ